ลงไป YouTube เพิ่นว่าคือไปตัดไปตัดจริงๆป้าเดือนบ่ได้ตัดเด้พี่น้องป้าเดือนบ่ได้ตัดหวัดดีค่ะ11ล้านดวงใจเพราะว่าเขาเจ้าขายมาให้ป้าเดือนแบบนี้นี่พี่น้องคันต่อกันมันสิเป็นเลขเก้าพี่น้องเห็นบ่มันสิเป็นเลขเก้าเป็นเลขเก้าของนายหลวงรัชกาลที่เก้ามันเป็นแบงค์นี่นี่คือต่อกันมันสิเป็นแบบนี้แต่ว่าที่นี่คันเขาเจ้าว่าป้าเดือนตัดจริงๆป้าเดือนบ่ได้ตัดเพราะว่าป้าเดือนซื้อเขามาแบบนี้พี่น้องมันสิเป็นเลขเก้าเห็นบ่เลขเก้ามันสิเป็นเลขเก้าเด้ปกติมันสิติดกันมันเถาะป้าเดือนไปเห็นป้าเดือนก็เลยขอเขาเจ้ามาขอเขาเจ้ามามันสิติดกันแบบนี้ล่ะพี่น้องป้าเดือนสิเฮ็ดให้เบิ่งมันสิติดกันแบบนี้ข้างหน้ามันสิเป็นเลขจังซี่ข้างหน้าสิเป็นแบงก์บาทแล้วก็แบงก์5บาทแล้วก็แบงก์10บาทมันเป็นรัชกาลที่อันนี้รัชกาลที่8เป็นแบงก์บาทมันสิติดกันอันนี้เขาให้ป้าเดือนมามันละเป็นทอนไผทอนมันจังซี่มันเป็นทอนไผทอนมันจังซี่พี่น้องอันตอนป้าเดือนลงใบแบงค์ใบนี้ล่ะไปเขาเจ้าเลยว่าคือตัดคือตัดยายเดือนพะนะจริงๆป้าเดือนเป็นคนบ่มักตัดบ่มักต่อบ่มักอิหยังดอกบัดที่นี่ป้าเดือนได้มาจังซี่เขาให้ป้าเดือนมาจังซี่ป้าเดือนซื้อเขามาแบบนี้พี่น้องซื้อเทิงเหรียญเทิงหยังมานี่อันนี้ป้าเดือนบ่ตั๋วดอกจริงๆป้าเดือนก็บ่ซื้อบ่ขายดอกบัดนี้เขาเจ้านั่นป้าเดือนก็เลยให้เขาเจ้าซื้อเขาเจ้าบ่เรียกร้องเอาเงินดอกแต่ว่าป้าเดือนให้ไปซื้อเดือนมีเงินนั่นยามใดป้าเดือนก็สิให้เพิ่มอีกป้าเดือนว่าจริงๆมันต่อกันเด้พี่น้องอันนี้คืออันเพิ่นว่าตัดป้าเดือนบ่ได้ตัดดอกป้าเดือนได้จากเขามาจังซี่ป้าเดือนได้จากคนที่เอามาให้ป้าเดือนแบบนี้พี่น้องมันก็เลยเป็นแบ่งไผแบ่งมันจังซี่ปกติแบ่งอันนี้มันสิต่อกันเด้พี่น้องมันสิต่อกันมันสิต่อกันมันสิต่อกันมันสิเรียงกันเป็นจังซี่แล้วบัดนี้คันเฮาเบิ่งแท้ๆมันสิกลายเป็นเลขกันเก้ามันสิกลายเป็นเลขเก้าคือป้าเดือนว่าน่ะสิกลายเป็นเลขเก้าอันนี้งวดก่อนป้าเดือนเอาแบงค์นี่ลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งนี่เอาใบนี่ที่ลงเอาไปแล้วสิมีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปป้าเดือนว่าป้าเดือนตัดป้าเดือนบ่ได้ตัดเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปกตินิสัยป้าเดือนก็บ่มักตัดมักต่ออยู่แล้วเพราะว่าป้าเดือนได้มาจังซี่เขาให้ป้าเดือนมาจังซี่ป้าเดือนก็บ่ฮู้ว่าเขาตัดหรือจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะป้าเดือนเลยไปขอซื้อเขาเจ้ามาขอซื้อเขาเจ้ามาพี่น้อง ได้มาจั่งซี้ล่ะ ป้าเดือนเสียดายป้าเดือนเลยขอซื้อเขามาย้านเขาไปเฮ็ดไปทั่ว จริงๆแบงก์อันนี้มันสิต่อกันป้าเดือนไปเห็นอยู่ในอันนั้นต่อกันป้าเดือนบ่ได้มานั่นเด้ป้าเดือนซื้อเขามาคักๆเด้พี่น้องขอบคุณเด้อ11ล้านดวงใจ9ล้านดวงใจพี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอไว้ท่านั่นก่อนคันคนมาหลายๆป้าเดือนแคปหน้าจอไว้ถ้าโพสต์ลงชุมชนให้เขาเจ้าเบิ่งนำก่อนเขาเจ้ามา FC เขาเจ้ามาให้เป็นกำลังแรงใจให้เนาะพี่น้องป้าเดือนเลยเสียดายคือหยังนี่ยังว่าที่แรกมันสิเป็นใบใหญ่ๆใบใหญ่ๆมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเขาเจ้าว่าไปตัดเฮ็ดหยังตัดเฮ็ดหยังจริงๆป้าเดือนบ่ได้ตัดเด้อพี่น้องเพราะว่าเขาเอามาให้ป้าเดือนแบบนี้ป้าเดือนบ่ได้ตัดดอกป้าเดือนไปเห็นอยู่ในโซเชียลน่ะป้าเดือนเลยว่าเอาตอนที่เขาจำแลกแจกจ่ายแต่ก่อนนี่ป้าเดือนบ่ได้ไปเอามาไว้เพราะว่าช่วงนั้นป้าเดือนบ่ได้เข้ามาอยู่กรุงเทพไปแลกไว้เทิงช่วงนั้นบ่ค่อยมีเงินนำจ้านายป้าเดือนเอิ้นแล้วเห็นบ่นี่จักเอิ้นอิหยังเนาะนายป้าเดือนเอิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเอิ้นใส่อีกแล้วเห็นบ่นายป้าเดือนเอิ้นแล้วเอาฟ้าวเด้อป้าเดือนไปอย่าคาวกันเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ11ล้านดวงใจโอ้ยได้มื้อนี้ FC มาหลายคัก